ณเวลานี้คงไม่มีสัตว์ตัวไหนในโลกมาแรงไปกว่าน้องหมูเด้ง ลูกฮิปโปแคระที่เกิดในสวนสัตว์เขาเขียวของประเทศไทย ที่มีทั้งความน่ารักเด้งดึงตะมุตะมิ ซึ่งความน่ารักของน้องหมูเด้งนั้น ได้สร้างกระแส fever ให้มีผู้ติดตามไปทั่วโลก ทั้งการมาดูความน่ารักของน้องหมูเด้งตัวเป็นๆที่สวนสัตว์ และรับชมผ่านโซเชียลมีเดียทั่วโลก โดยน้องหมูเด้งเป็นลูกฮิปโปแคระเพศเมีย ที่เกิดจากแม่ฮิปโปชื่อโจนาอายุ ยี่สิบห้า ปี และพ่อฮิปโปชื่อโทนี่อายุ ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งเกิดเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสายพันธุ์ฮิปโปแคระให้มากยิ่งขึ้น กับ สิบ เรื่องจริงของน้องหมูเด้งหรือฮิปโปแคระสัตว์ที่หาได้ยากตามธรรมชาติ และใกล้สูญพันธุ์มากที่สุดชนิดหนึ่งของโลก หลายคนอาจคิดว่า Pygmy hippopotamus หรือฮิปโปแคระคือฮิปโปโปเตมัสแม่น้ำที่มีขนาดย่อส่วน เนื่องจากฮิปโปทั้งสองสายพันธุ์มีความคล้ายคลึงกันอย่างมาก และจัดเป็นสัตว์เพียงหนึ่งในสองชนิดเท่านั้นที่อยู่ในวงฮิปโปโปเตมัสซึ่งเป็นญาติใกล้ชิดกัน แต่นักวิทยาศาสตร์คิดว่าสัตว์สองสายพันธุ์นี้มีความแตกต่างกันอย่างมาก จึงจัดตั้งให้ฮิปโปแคระมีสกุลเป็นของตัวเอง และตั้งชื่อมันว่าโครอปซิสไลบีเรียนเอนซิสส่วนฮิปโปโปเตมัสทั่วไปหรือฮิปโปโปเตมัสแม่น้ำนั้น อยู่ในสกุลฮิปโปโปเตมัสแอมฟิเบียส ฮิปโปแคระนั้นมีรูปร่างทั่วไปเหมือนกับฮิปโปโปเตมัสแม่น้ำ พวกมันมีโครงสร้างของกระดูกที่เรียกว่า graviportal ที่ช่วยพยุงโครงร่างที่อ้วนท้วนสำหรับเคลื่อนไหวบนบก อย่างไรก็ตามฮิปโปแคระมีความสูงเพียงครึ่งหนึ่งของฮิปโปโปเตมัสแม่น้ำ และมีน้ำหนักน้อยกว่าฮิปโปโปเตมัสขนาดใหญ่ถึงหนึ่งในสี่ส่วน ฮิปโปแคระที่โตเต็มวัยจะมีความสูงประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร มีความยาว หนึ่งจุดห้าถึงหนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร และมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ซึ่งน้อยกว่าฮิปโปโปเตมัสแม่น้ำขนาดใหญ่ถึง สิบ เท่า นอกจากนี้ฮิปโปแคระยังมีอุปนิสัยและพฤติกรรมที่ต่างกัน โดยมันเป็นสัตว์ที่รักสันโดษ และชอบอาศัยหากินเพียงลำพังหรือเป็นครอบครัว ต่างจากฮิปโปโปเตมัสทั่วไปที่ชอบอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ แถมอุปนิสัยของฮิปโปแคระยังมีความดุร้ายและก้าวร้าวน้อยกว่าฮิปโปโปเตมัสแม่น้ำอีกด้วย ประชากรของฮิปโปโปเตมัสแม่น้ำนั้นแพร่กระจายอยู่ทั่วทวีปแอฟริกาในหลายประเทศ ตั้งแต่แอฟริกากลางแอฟริกาตะวันตกไปจนถึงตอนใต้ของซาฮารา โดยจะอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ชุ่มน้ำ ทะเลสาบแม่น้ำ บึงโคลนที่โล่งแจ้งที่เต็มไปด้วยสัตว์นานาชนิด โดยจะอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ตั้งแต่ สี่สิบถึงสองร้อย ตัว ในอดีตประชากรของฮิปโปโปเตมัสถูกจัดให้อยู่ในสถานะของสัตว์ใกล้สูญพันธุ์แต่ในปัจจุบันประชากรของพวกมันเพิ่มขึ้นและคงที่จนนักนิเวศวิทยาเชื่อว่าควรกำจัดและลดจำนวนฮิปโปโปเตมัสเหล่านี้เนื่องจากฮิปโปโปเตมัสแม่น้ำสามารถขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วแถมยังเป็นอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเรื่อยๆต่างจากจำนวนประชากรของฮิปโปแคระในธรรมชาติที่ถูกระบุว่าเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ตั้งแต่ปีคศสองพันหกและเป็นสัตว์หายากที่พบได้ในป่าบางส่วนของแอฟริกาตะวันตกเท่านั้นโดยพบมากในประเทศไลบีเรียและบางส่วนของเซียร่าลีโอน กินีและไอวอรี่โคสต์ฮิปโปแคระชอบอาศัยอยู่ตามทะเลสาบหรือแหล่งน้ำที่มีป่าล้อมรอบเป็นสัตว์ขี้ระแวงและระวังภัยอยู่ตลอดเวลามันจะใช้เวลาส่วนใหญ่ตอนกลางวันเพื่อพักผ่อนและหลบซ่อนอยู่ในป่าทึบพุ่มไม้หรือโพรงไม้ที่อยู่ใกล้ลำธารโดยจะออกหากินเฉพาะตอนกลางคืนเพื่อหลีกเลี่ยงนักล่าอาหารของฮิปโปแคระมีตั้งแต่ใบไม้หญ้าเฟิร์นรวมถึงผลไม้ต่างๆที่ร่วงหล่นบนพื้นดิน ฮิปโปแคระในธรรมชาติมักจะอาศัยอยู่ในป่าฝนที่ชื้นแฉะเต็มไปด้วยต้นไม้ที่หนาแน่นและอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำชีวิตส่วนใหญ่ของพวกมันนั้นอยู่บนบกและจะลงน้ำเมื่อรู้สึกถึงอันตรายหรือผิวหนังของมันขาดความชุ่มชื้นผิวที่เรียบเนียนและบางช่วยให้มันรู้สึกเย็นสบายในสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นอย่างไรก็ตามด้วยผิวที่บางและไวต่อแสงแดดที่อาจถูกแผดเผาได้ง่ายมันจึงเลือกอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีต้นไม้ล้อมรอบฮิปโปแคระไม่สามารถขับเหงื่อออกมาผ่านทางผิวหนังแต่มันสามารถขับสารคัดหลั่งผ่านต่อมผิวหนังที่ทำให้ลำตัวมีสีชมพูอ่อนหรือที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าเหงื่อเลือดแม้ว่าจะไม่ได้เป็นทั้งเหงื่อหรือเลือดก็ตามสารคัดหลั่งนี้จะทำหน้าที่ปกป้องรังสี ยู วี จากแสงแดดและมีคุณสมบัติต้านทานแบคทีเรียรวมถึงช่วยป้องกันการติดเชื้อจากแหล่งน้ำที่สกปรก ฮิปโปแคระก็ไม่ต่างกับฮิปโปทั่วไปที่ไม่สามารถว่ายน้ำได้ เนื่องจากฮิปโปนั้นมีโครงสร้างของกระดูกที่หนาแน่น และมีร่างกายที่มีน้ำหนักมาก จึงทำให้ร่างกายของมันลอยตัวอยู่ในน้ำได้ยาก แต่ความหนาแน่นของน้ำที่มีมากกว่า จึงทำให้เกิดแรงพยุงหรือแรงลอยตัว บวกกับขาที่ดุกดิกไปมาเหมือนกับมันกำลังว่ายน้ำอยู่ ซึ่งความเป็นจริงฮิปโปนั้นไม่สามารถว่ายน้ำได้ แต่จะใช้ขาดีดตัวจากพื้นดินที่เหมือนกับการก้าวเดินเพื่อเคลื่อนไหว และจะใช้ขาดันตัวขึ้นสู่ผิวน้ำเมื่อต้องการหายใจ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้จะเห็นได้ว่าเมื่อลูกฮิปโปอยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำลึก แม่ฮิปโปต้องช่วยพยุงลูกของมันขึ้นมาหายใจ เพราะว่าลูกฮิปโปไม่มีแรงดีดตัวที่มากพอจะขึ้นสู่ผิวน้ำ ฮิปโปโปเตมัสทั้งสองสายพันธุ์นั้นสามารถเลี้ยงลูกของมันได้ดีเมื่ออยู่ใต้น้ำและจัดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพียงไม่กี่ชนิดที่สามารถให้นมลูกน้อยใต้น้ำได้แม้กระทั่งเวลาคลอดลูกฮิปโปโปเตมัสทั่วไปมักจะเลือกคลอดลูกของมันใต้น้ำเพราะช่วยให้แม่ฮิปโปประหยัดพลังงานระหว่างการคลอดลูกนอกจากนี้ยังช่วยปกป้องลูกฮิปโปเกิดใหม่จากสัตว์นักล่าที่อยู่บนบกอย่างสิงโตและไฮยีน่าที่ป้องกันได้ยากแต่มันสามารถปกป้องลูกของมันจากสัตว์นักล่าใต้น้ำอย่างจระเข้แม่น้ำไนล์ได้แต่บางกรณีอย่างการคลอดลูกในสวนสัตว์ที่ปลอดภัยจากนักล่าเจ้าหน้าที่สวนสัตว์อาจให้ฮิปโปคลอดลูกบนบกเพราะลูกฮิปโปแรกเกิดนั้นจะกลั้นหายใจใต้น้ำได้เพียง สี่สิบ วินาทีเท่านั้นซึ่งอาจเกิดอันตรายกับลูกฮิปโปได้แต่ธรรมชาติของฮิปโปแคระนั้นปรับตัวให้ใช้ชีวิตบนบกได้ดีกว่าในน้ำเท้าที่มีพังผืดน้อยกว่าและนิ้วเท้าที่เป็นอิสระที่ออกแบบมาเพื่อใช้ชีวิตบนบกโดยเฉพาะนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้มันเลือกที่จะคลอดลูกบนบก การผสมพันธุ์ของฮิปโปแคระนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งในน้ำและบนบกโดยมีระยะเวลาในการตั้งครรภ์ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสิบ วัน ลูกฮิปโปแคระแรกเกิดจะมีน้ำหนักโดยเฉลี่ยประมาณ สี่จุดห้าถึงหกจุดห้า กิโลกรัม หลังจากคลอดลูกแม่ฮิปโปจะซ่อนลูกของมันเอาไว้เป็นเวลา สองถึงสาม สัปดาห์ เพื่อป้องกันลูกของมันจากนักล่าและแสงแดด ลูกฮิปโปจะเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย กรัมต่อวัน และจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าหลังจากผ่านไปสามสัปดาห์ เมื่อลูกฮิปโปแคระมีอายุได้ห้าเดือน น้ำหนักตัวจะเพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่าของน้ำหนักตัวที่เกิดในวันแรก โดยลูกฮิปโปแคระจะเริ่มดูดนมจากบนบกก่อน หลังจากนั้นมันจะเริ่มดูดนมแม่ใต้น้ำ และเริ่มหย่านมเมื่อมีอายุประมาณ หกถึงแปด เดือน โดยจะอยู่กับแม่ของมันนานถึงสามปี และเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เมื่อมีอายุ สี่ถึงห้า ปี ธรรมชาติของสัตว์ที่อยู่รวมกันเป็นฝูงหรืออยู่ด้วยกันมากกว่าหนึ่งตัวจะมีการสื่อสารกันภายในฝูงผ่านทางเสียงร้องเพื่อให้สมาชิกภายในฝูงได้รับรู้ฮิปโปโปเตมัสแม่น้ำจะมีการสื่อสารกันตลอดเวลาผ่านเสียงร้องที่ดังถึง หนึ่งร้อยสิบห้า เดซิเบลซึ่งการสื่อสารกันกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเกิดขึ้นใต้น้ำทำให้สมาชิกภายในฝูงจะได้ยินเสียงทั้งใต้น้ำและเหนือผิวน้ำไปพร้อมๆกันแต่ฮิปโปแคระไม่สื่อสารกันแบบนั้นพวกมันเป็นสัตว์ขี้อายที่ชอบซ่อนตัวและสื่อสารการผ่านกลิ่นของมูลหรืออุจจาระและการใช้ภาษากายเป็นหลักโดยไม่มีการเปล่งเสียงการหายใจแรงๆเหมือนกับการถอนหายใจแสดงถึงความตกใจหรือเป็นสัญญาณของการยอมแพ้ในการต่อสู้ ฮิปโปแคระเป็นสัตว์หายากและเป็นเรื่องยากที่จะศึกษาพวกมันในธรรมชาติในอดีตฮิปโปแคระยังไม่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายนอกจากผู้คนในพื้นที่แอฟริกาตะวันตกจนกระทั่งในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ฮิปโปแคระได้ถูกนำมาเลี้ยงเอาไว้ในสวนสัตว์หลายแห่งทั่วโลกและเริ่มขยายพันธุ์ได้สำเร็จในสถานที่เลี้ยงแบบปิดแถมยังมีอัตราการเกิดและรอดชีวิตมากกว่าอยู่ในป่าถึงสองเท่าซึ่งลูกฮิปโปแคระที่เกิดมายังมีอัตราเป็นตัวเมียสูงกว่าตัวผู้โดยตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้าลูกฮิปโปแคระที่เกิดมาเป็นตัวผู้มีเพียงร้อยละ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ งานวิจัยส่วนใหญ่ของฮิปโปแคระก็ได้มาจากตัวอย่างของฮิปโปแคระที่อยู่ในสวนสัตว์พวกมันมีโอกาสรอดชีวิตสูงกว่าเมื่ออยู่ในสวนสัตว์จากการดูแลอย่างดีทั้งที่อยู่อาศัยและอาหารแถมยังไม่มีศัตรูตามธรรมชาติที่คอยล่าพวกมันโดยฮิปโปแคระที่ถูกเลี้ยงเอาไว้ในกรงสามารถมีอายุยืนยาวได้มากถึง สามสิบถึงห้าสิบ ปีซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยของอายุขัยที่สูงที่สุดของฮิปโปแคระ แม้ว่าฮิปโปแคระจะมีขนาดเล็กกว่าและก้าวร้าวน้อยกว่าฮิปโปโปเตมัสแม่น้ำแต่ฮิปโปแคระที่โตเต็มวัยก็ยังมีน้ำหนักมากถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมพวกมันยังมีฟันที่ยาวและแหลมคมเป็นอาวุธเพื่อป้องกันตัวบวกกับกรามที่ทรงพลังที่มีแรงกัดมากถึง หนึ่งพันแปดร้อย ปอนด์ต่อตารางนิ้วฮิปโปแคระไม่ใช่สัตว์ดุร้ายที่จะฉุนเฉียวอยู่ตลอดเวลาแต่ในบางครั้งมันก็แสดงความก้าวร้าวออกมาหากถูกคุกคามโดยเฉพาะเวลาตั้งครรภ์จะมีความก้าวร้าวเป็นพิเศษแม้ว่าฮิปโปแคระที่อยู่ในสวนสัตว์จะดูเชื่องและไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์แต่ในปีคศสองพันสิบสองก็เคยเกิดเหตุการณ์ที่ฮิปโปแคระทำร้ายหญิงสาวผู้ดูแลสวนสัตว์ในสาธารณรัฐเช็กจนเข้าห้อง ไอ ซี ยู มาแล้วโดยหญิงสาวคนดังกล่าวได้ถูกกัดเข้าที่ขาและเสียเลือดจำนวนมากแต่ยังโชคดีที่บาดแผลของเธอไม่ร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต ฮิปโปแคระเป็นสัตว์ลึกลับที่ออกหากินเฉพาะในเวลากลางคืนและใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ตามลำพังในป่าลึกจนแทบจะไม่มีใครได้เห็นหรือได้ยินเสียงของมันการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อทำเหมืองและขยายพื้นที่เกษตรกรรมรวมถึงการบุกรุกป่าในรูปแบบอื่นๆเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้จำนวนประชากรของฮิปโปแคระลดลงและต้องย้ายเข้าไปอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้กับมนุษย์มากขึ้นทำให้ฮิปโปแคระต้องเผชิญหน้ากับการถูกล่าโดยมนุษย์เพื่อนำเนื้อมาบริโภคไม่มีใครทราบจำนวนที่แน่ชัดของฮิปโปแคระที่หลงเหลืออยู่ในป่า นั่นเป็นเพราะพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ลึกลับของมันทำให้การนับจำนวนนั้นเป็นเรื่องที่ยาก โดยที่ผู้เชี่ยวชาญคาดว่า ปัจจุบันมีประชากรของฮิปโปแคระที่หลงเหลืออยู่ในป่าไม่ถึง สามพัน ตัวทำให้มันถูกจัดอยู่ในรายชื่อบัญชีแดงของ ไอ ยู ซี เอ็น ว่าเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์อย่างเป็นทางการ แต่เป็นเรื่องโชคดีที่การขยายพันธุ์ของฮิปโปแคระในสวนสัตว์ประสบความสำเร็จ ซึ่งถือว่าเป็นการเพิ่มจำนวนและลดโอกาสสูญพันธุ์ของพวกมัน ตอนนี้คุณสามารถสนับสนุนช่อง Animal Presents ของเรา โดยผ่านระบบสมาชิกรายเดือนตั้งแต่รีเวลหนึ่งถึงรีเวลสาม เพื่อแสดงความเป็นแฟนตัวยง และรับสิทธิพิเศษก่อนใคร โดยสามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิก หรือถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ ก็สามารถกดที่ปุ่ม Super Thanks และเลือกสนับสนุนได้ตามจำนวนที่คุณต้องการ